สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกครับ
ครับ
รายการที่จะเสิร์ฟข่าวร้อนๆให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนใครพรุ่งนี้เช้าเผื่อเดินไปที่หน้าแผงนะครับคุณเสด็จ
ครับ
เปิดหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออกปุ๊บคุณจะได้พบกับว่าโอ้โหข่าวเด่นข่าวร้อนไม่ตกกระแสแน่นอนครับ
ครับ มีแน่ๆพรุ่งนี้การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา
มี โอ้โห ครับผม
ครับ เป็นที่ติดตามกันอย่างมากสำหรับวันนี้นะครับทั้งวันนะครับผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงรับทราบกันไปว่าท่านประธานาธิบดีโอบามาก็ยังคงรักษาตำแหน่งประธานาธิบดีไว้ได้
ครับ อืม ครับ ครับ นอกจากการเมืองในสหรัฐ
นะครับ ครับ
ที่ทุกคนต่างลุ้นว่าพญาอินทรีคนใหม่เนี่ยจะเป็นคนใหม่หน้าเก่าหรือหน้าใหม่เนี่ยนะเรายังมีบิ๊กเซอร์ไพรส์สำหรับคนไทย
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่ามี
วันนี้คมชัดลึกของเราโฟกัสไปที่
ครับ
สาวไทยของเราครับที่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาวันนี้สาวไทยของเราได้เข้าสู่สภาแล้วของของสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ
ครับ อืม โอ้โห ถือว่าเป็นสตรีที่มีเชื้อสายคนไทยในประวัติศาสตร์เลยนะ
ครับ ครับ ครับคุณแทมมี่ดักเวิร์ดนะครับวันนี้ต้องถือว่าอ่าเป็นคนที่คนแรกของประเทศไทย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับที่สามารถที่จะช่วงชิงตำแหน่งเข้าไปเป็นสสในสหรัฐอเมริกาได้นะครับ
อืม หรือที่ที่เขาเรียกว่าสภาคองเกรสครับ
ล้มแชมป์ด้วยครับล้มแชมป์ด้วยนะครับที่
อืม
รัฐอิลลินอยส์นะครับ
ครับ
นครชิคาโก
อืมครับ
นะครับ ก็ถือว่าคนนี้ เป็นนี่มีภาพนะครับปรากฏให้เห็นนะครับว่า
อืม ครับ
เป็นอยู่ในพรรคของเดโมแครตนะครับ
ครับ คุณแทมมี่เนี่ยนะฮะหรือว่าคุณรัตดาเนี่ยที่เรารู้จักกันชื่อภาษาไทยเนี่ย
ครับ
เธอไม่ใช่ลงครั้งแรกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเคยลงมาแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ เคยลงครับ
แล้วก็ตอนนั้นพ่ายแพ้แต่การพ่ายแพ้ของเธอเธอก็ได้รับเลือกจากได้รับความไว้วางใจจากประธานาธิบดีบารักโอบามาให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้านทหารผ่านศึก
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับแต่เดี๋ยวรายละเอียดมีมากกว่านี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในในอีกสักพักหนึ่งนะฮะในช่วงต่อไปแต่อีกข่าวนี้สิครับผมว่าโหคนมีครอบครัวอย่างคุณเสด็จนี่น่าจะดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ครับ ครับ
ครับผมก็ไม่ใช่เรื่องอะไรฮะก็เรื่องโอ้โหความขัดแย้งในครอบครัวสถาบันครอบครัวที่แตกร้าว
ครับ
ก็กลับมาก่อปัญหาอีกแล้วครับวันนี้ฮะหนุ่มใหญ่ที่เป็นติวเตอร์โรงเรียนกวดวิชาชื่อดังนะ
ใช่ ครับ
ในกรุงเทพนี่แหละปรากฏว่าจะไปทำธุรกรรมกับภรรยาในธนาคาร
อืม ครับ
ก็โอ้โหก็ไม่รู้คุยกันในท่าไหนยังไงนะ ติวเตอร์คนเนี้ย
ครับ
ติวเตอร์หนุ่มใหญ่เนี่ยก็ชักปืนยิงเมีย
ไม่รู้ไปทะเลาะกันอีท่าไหนเห็นว่ามีทะเลาะกันด้วยนะครับ
อืมครับ ก็มีทะเลาะกันก็ยิงเมีย
ในธนาคารเลย
เหตุกลางธนาคารคนเยอะๆนี่แหละฮะเหมือนอย่างคุณเสด็จหรือผมไปทำเข้าคิวต่อแถวแบงก์อะไรเงี้ยนะก็เนี่ย
ครับ ครับ ธนาคารนี้อยู่ในกรุงเทพด้วย
ครับผมเขตพญาไท
นะครับ ครับอยู่ในเขตพญาไทนะครับ
ครับ ก็พอยิงเมียเสร็จปุ๊บโอ้โหทีพอเมียล้มแกก็ไม่เนแกก็ยิงตัวตายด้วยนะ
ครับ
ก็มีสื่อมาว่าคู่นี้เขาเลิกกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปีสี่หกครับคุณผู้ชมแล้วก็มีลูกด้วยกันก็ลูกสิบขวบแล้ว
อืม ครับ
แต่เชื่อว่าปมปัญหาที่ เป็นชนวนเหตุให้ต้องแบบว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะมาจากเพราะว่า ภรรยาเนี่ยมีชื่อเป็นผู้ครอบครองสถาบันกวดวิชา
อ๋อ ก็คือสถาบันกวดวิชาเนี่ยยังเป็นชื่อของภรรยาอยู่แต่ว่า
ภรรยาแต่คน
คนที่บริหารดูแลเนี่ยคือคุณคุณสามี
ใช่คือก็เป็นติวเตอร์คนนี้แหละ
นะครับ ครับ
ก็เลยคงมีเรื่องปัญหาเรื่องธุรกรรม
อาจจะเรื่องของแบ่งจะแบ่งกันยังไงอะไรยังไงด้วยแต่ว่าเห็นว่า
ครับ อืมน่าจะ
พยายามที่จะยิงตัวตายคุณสามีที่ที่ธนาคารเลยแต่ว่ารู้สึกจะ
ใช่ ปืนขัดลำกล้อง
ปืนขัดลำกล้อง
แต่สุดนั่นก็เหมือนกับว่าแกก็ยังฝืนชะตานะถึงพระเจ้าจะไม่รับครั้งรอบแรกแกก็ยังพยายามรอบครั้งที่สอง
ครับ ยังมีความพยายาม
ครับ
นะครับเพราะเจ้าที่ตามเข้าไปถึงที่พัก
ครับ
นะครับก็เห็นว่าไปยิงตัวตายที่นั่น
ก็ ครับก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมยังไงสถาบันครอบครัวนะครับก็ต้องประคองกันไว้นะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
เพราะอย่างไรก็ตามถ้าสถาบันครอบครัวสั่นคลอนหรือว่าล่มสลายปุ๊บนะมันจะก็สะเทือนถึงสถาบันชาตินะ
ครับ
ครับผมก็อีกข่าวหนึ่ง คุณเสด็จเห็นคุณเสด็จบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับดารา
ก็มีดาราสาวนะครับคุณออยสลุตา
ครับ อืม
วันนี้ก็มีข่าวนะครับว่าบิดาของคุณออยเนี่ยคุณพ่อเนี่ยครับถูกจับ
ครับ อื
นะถูกจับว่าเห็นว่าไปร่วมกับกระบวนการปลอมเรื่องของวีซ่านะครับทำวีซ่าปลอมแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยกับเจ้าหน้าที่เองที่ได้พูดคุยกันนะครับตามข่าวที่มาเนี่ยก็บอกว่า
ม วีซ่า ครับ
ทางพ่อคุณพ่อของคุณออยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆจะเป็นแบบ โบรกเกอร์เป็นผู้ที่แบบถูกหลอกอีกทีนึงหรือเปล่าเพราะว่าส่งงานให้ให้กับกลุ่มแก๊งเนี้ยนะครับไปทำแต่ก็ไม่ทราบนะครับว่า
อืม อ๋อ ครับ อ๋อ อาจจะเข้าข่ายเป็นเหยื่อ
อ่าไม่ทราบว่าไปพวกนี้ไปทำเป็นวีซ่าปลอมนะครับก็เลยตกเป็นเหยื่อไปด้วยนะครับเวลาตำรวจถ้าจับก็คงจับไปทั้งเรียกว่าทั้งขบวนนะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็จะไปอย่างนั้นแต่ว่าทางตำรวจเองก็ยังบอกว่าเดี๋ยวขอสอบสวนก่อน
ครับ
นะครับเรื่องนี้ถ้าเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันจริงๆหรือว่าโดนหลอกไม่ได้อยู่ในกระบวนการร่วมกันโกง
อืม ครับ อืม
การหลอกหลอกลวงอย่างนี้ก็อาจจะ
เบื้องต้นนี้ก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย
ใช่ครับ
ครับแต่สำหรับคุณออยที่คุณเสด็จกำลังที่พูดถึงนี่ก็คือนักแสดงสาวที่ในเรื่องผู้หญิงห้าบาป
ครับ ครับก็ถ้าคนจำกันได้นะฮะก็นึกถึงหนังเรื่องผู้หญิงห้าบาป
อ๋อ ครับ อืมแล้วก็
นะครับ
ครับผมแล้วก็มีผลงานการถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นเยอะแยะครับผมแต่อีกข่าวหนึ่งครับคุณผู้ชมโอ้วันนี้เสียงกระสุนปืนนี่โอ้โหดัง
ครับ ครับ
ดังเกลื่อน
หลาย
เมืองหลายมุมเมืองนะครับ
หลายที่นะครับ
ล่าสุดวันนี้มีการโอ้เป็นเหตุฆาตกรรมที่ถือว่าสะเทือนขวัญมากๆครับก็มีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปยิงใช้อาวุธสงครามนะคุณเสด็จไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ
เอ็ม สิบหก ทั้งอาก้ากราดยิงนายกเทศมนตรีนครสงขลา
สงขลาเห็นว่าห้าสิบกว่านัดที่เก็บปลอกกระสุนได้ครับ
ห้าสิบ ปลอกกระสุนใช่ครับ การสังหารนายกเล็กพีระครั้งนี้โอ้โหเขาบอกว่าปมเนี่ย
คุณพีระครับ
อาจจะมาจากเรื่องการบริหารงานใน นครหัดนครสงขลา
ไป งาน ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพวกกัมมันตภาพรังสี
ฮะ
หรือง่ายๆคือการเก็บพวกเศษวัสดุต่างๆที่ไปทิ้งนะฮะที่มีมลพิษอะไรพวกนี้เหมือน
ครับ ครับ
นายกเล็กคนนี้เขาจะออกมาต่อต้านเรื่องนี้อยู่
อืมครับ
แต่ว่านี่คือเป็นประเด็นเบื้องต้นนะครับ
เป็นเป็นข้อสงสัยข้อสันนิษฐานเบื้องต้นครับ
เป็นข้อสงสัยแต่แต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่ไม่ตัดทิ้งเลยก็คือว่าเรื่องการแข่งขันทางการเมือง
ทางการเมืองครับ
แม้ว่าเพราะว่านายกเล็กคนนี้ เพิ่งรับเข้ามารับตำแหน่งปีกว่าๆเองแล้วก็เป็นสมัยแรกด้วย
ครับ อืม
ซึ่งการได้มาซึ่งสมัยแรกแล้วก็
ครับ
ต้องหักด่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาพอสมควรแล้วครับเพราะว่าต้องโค่นเจ้าถิ่น เข้ามาเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ประเด็นครั้งนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่พรุ่งนี้ต้องติดตามกันต่อไป
แต่ยิงค่อนข้างอุกอาจนะครับเพราะว่ายิงกันตรงเห็นว่าอยู่ข้างรถกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านโดนตรงนั้นเลย
อุกอาจครับ ใช่ ครับแล้วก็
นะครับ
เป็นช่วงที่คนกำลังพลุกพล่านด้วยนะ
ครับ
กำลังเยอะแยะครับ
ไปการเมืองท้องถิ่นแล้วเราลองไปดูการเมืองระดับชาติกันอีกสักนิดนึงดีกว่า
โอ้โห ก็ไล่ยังไล่ล่ากัน
ครับวันนี้ยัง
ครับ
ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับประเด็นของเรื่องของการถอดยศ
ครับ อืม
คุณอภิสิทธิ์
ครับ
นะครับวันนี้มีรายงานข่าวออกมาจากทางกระทรวงกลาโหมว่ารู้สึกว่าจะมีการพิจารณากันแล้วแล้วก็
ครับ อืม
ลงมติกันว่าจะต้องถอดยศ คุณอภิสิทธิ์ครับ
ของคุณอภิสิทธิ์
จากเหตุผลก็คือ
อืม
อ่ามีการใช้เอกสาร ไม่ถูกต้องบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับซึ่งทางกลาโหมเองก็บอกว่าได้เปิดโอกาสให้ทางคุณอภิสิทธิ์มาชี้แจงแล้วนะครับจะมาชี้แจงด้วยตัวเองก็ได้หรือว่าจะมาทางเอกสารแต่ก็ไม่ได้มานะครับก็เลยต้องตัดสินไปอย่างนั้นก่อนก็ส่งเรื่องต่อไปให้ทาง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับอ๋อ ครับ อืมครับ
รัฐมนตรีคุณสุกำพลครับ
โอ้โห ข่าวการเมืองข่าวการเมืองก็ยังเข้มข้นและน่าติดตามเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องประเด็นแผนล่าสังหารอะไรยังมีชื่อสอเสือนอหนูโผล่เข้ามาอีกแล้วครับ
ครับ อ่ามียังไม่จบยังไม่จบนะครับเรื่องของการลอบสังหารเนี่ย
ยังไงครับก็ยังต้องติดตามเข้าไป ครับ แต่ต่อเนื่องจากข่าวลีดเมื่อกี้ที่คุณเสด็จเกริ่นเรื่องคุณแทมมี่คุณรัตดาไว้นะครับคมชลึกหน้าสามวันนี้
ครับ อ่าเรื่องการ ครับ
พิเศษพิเศษจริงๆครับเพราะว่าเรารวบรวมทั้ง ประวัติที่มาที่ไปของคุณรัตดานะตั้งแต่แบบเด็กเรียนที่ไหนยังไงแล้วก็การทำงานโดยเฉพาะช่วงที่เธออาสาเป็นนักบิน
คุณรัตดาครับ เป็นนักบินครับ
ไปลุยที่สมรภูมิสงครามอิรัก
ครับ
จนกระทั่งนำมาสู่การสูญเสียขาทั้งสองข้าง
อ่า มีโปรไฟล์ต่างๆนะครับไปอ่านละเอียดกันได้ที่หน้าสาม
ครับ ถือว่าเป็นวีรบุรุษสงคราม
ครับ
นอกจากนี้ ในฐานะที่เป็นคนไทย
ครับ
วันนี้เราได้ไปสำรวจความคิดเห็นในโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
ที่มีการพูดถึงคุณรัตดาเนี่ยโอ้โหหลายแง่หลายมุมครับ
คุณรัตดาเนี่ยคุณแทมมี่ดักเวิร์ธเนี่ยนะครับ
ครับผมก็คือยกย่องอย่างงู้นเป็นหญิงเหล็กบ้างเป็นหญิงเหล็กบ้างเป็นคนแกร่งบ้างเป็นต้นแบบบ้างนะครับ
ครับ
เพราะว่าการที่เธอไม่มีขาทั้งสองข้างแต่ไม่ใช่ว่าความฝันหรือความพยายามทั้งหมดเธอได้หยุดแค่ตรงนั้นนะ
ครับ อืม
เธอคือไฟที่จุดประกายฝันของคนเยอะฮะและทุกและก็ไม่ใช่ว่าเธอลงครั้งแรกเราได้เธอเคยผ่านความเจ็บปวดทั้งร่างกายและแบบความพยายามหลายอย่างจนกระทั่งประสบความสำเร็จวันนี้
ครับ ครับ นี่เป็นแบบอย่างของความพยายามของหญิงไทย
ใช่ครับ
นะครับไปอยู่ที่ไหนก็สร้างชื่อได้
ใช่
นะครับ
ชายไทยด้วยนะ
ใจไทยด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็ครบถ้วนนะครับสำหรับหน้าหนึ่งและหน้าสามพรุ่งนี้ลองติดตามดูประเด็นเด็ดๆแต่ว่าอีก
ครับ
section หนึ่ง ที่คุณรังสีมาเธออยู่หรือคุณเสด็จก็ชอบอ่านประจำครับผมก็ข่าวบันเทิง
แฟชั่น บันเทิงครับอ่า ครับ
วันนี้จะแซ่บเวอร์หรือเปล่าต้องลงไปติดตามครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหน้าบันเทิงคมชัดลึกฉบับวันพรุ่งนี้กันนะคะ มาดูกันว่าจะมีประเด็นอะไรฮอตฮอตฮิตฮิตของเราคนดังบันเทิงในบ้านเรากันบ้างนะคะ เริ่มจากข่าวแรกเลยค่ะฮอตแบบสุดๆเลยนะคะ แอฟโต้เรือนหอ สองร้อย ล้านแจงรูปหลุดบ้านเขาใหญ่นั้นไม่ใช่เรือนหอแต่อย่างใดนะคะ ส่วนเป็นบ้านของใครและเรือนหอจริงๆของเขานั้นหลักเท่าไหร่ แอปได้มาเคลียร์กันแบบเจาะลึกถึงเรื่องราวของความเป็นจริงนะคะ กับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ สู่ขอเอนซี่กับผู้ใหญ่ ตั๊กบริบูรณ์อุบรุ้นวิวาปีหน้านะคะ ส่วนตั๊กจะวิวาจริงหรือเปล่าแล้วได้มีการสู่ขอแล้วเลิกวันใดอะไรยังไงนะคะ ตั๊กก็ได้ชี้แจงกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกอย่างละเอียดเช่นกันค่ะฤทธิ์ขอมุ่งเรียนมากกว่างาน แก้มปริคว้าเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ นะคะ หนุ่มฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองนะคะ เรียกว่าแฟนๆหลายคนกำลังคิดถึงเขาเป็นอย่างมากนะคะ เพราะตอนนี้เขากลับไปเรียนทางด้านแพทยศาสตร์อย่างแบบว่าเอาจริงเอาจังเลยค่ะ ส่วนเรื่องราวชีวิตของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรเขาก็ได้มาอัปเดตชนิดที่ว่าแฟนๆหายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ สกู๊ปฉบับนี้ค่ะ สงครามคนดังขนาดย่อมไม่รอมชอม แต่เน้นออกสื่อ จะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเราดาราคนดังของบ้านเรานะคะ ใช้สื่อทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ในการโพสต์ข้อความหรืออะไรที่เขาไม่พอใจลงใน อินสตาแกรม หรือว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างนะคะ ส่วนจะมีใครอะไรบ้างและเขาโพสต์ข้อความว่าอะไรและทำไมจะต้องโพสต์ลงในโซเชียลติดตามอ่านกันได้ในสกู๊ปบันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนคอลัมน์เมาส์นอกจอฉบับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องราวที่แบบ gossip gossip ของเราคนดังบันเทิงบ้านเราขนมาเมาส์กันแบบกระจายเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของเขาคนนี้ค่ะ กิฟซี่วนิดา นุ่นวรนุช แอมมี่เดอะบัตทอมบู เป้อารักษ์ และกุ๊บกิ๊บส่วนคอลัมน์ตะลุยตะลอนกองนะคะ ฉบับวันพรุ่งนี้ก็ยังแซ่บอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องราวของกองละครจากอุบัติเหตุทางช่องเจ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตอนฉากที่ว่าปุ๊กลุกวีนแตกชีวิตเอมมี่ไม่ได้ซื้อด้วยเงิน ส่วนปุ๊กลุกจะวีนแตกเรื่องอะไรและเอมมี่มรกตนะคะ เขาไม่ได้ซื้อด้วยเงินด้วยอะไรก็ติดตามอ่านฉากนี้เต็มๆได้ในคมชัดลึกฉบับวันพรุ่งนี้ และติดตามอ่านได้ว่า จะออกฉายทางช่องเจ็ดเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณกาลเกตครับแหมพรุ่งนี้น่าน่าสนใจมากนะครับว่าเรือนหอสองร้อยล้านของคุณ
ครับ สองร้อยล้าน
แอปนี่ อืม
อืมเอ๊ะทำไมเพิ่งสร้างล่ะครับ
ผมว่า
เห็นแต่งมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ครับ
เอ๊ะหรือว่าจะออกมาเพื่อบัฟข่าวเรือนหอคุณตั๊กหรือเปล่าฮะ
อืม
ที่สามสิบสองไร่แต่ยังไงพรุ่งนี้ต้องไปติดตามครับแต่
ครับ
ตอนนี้มารออีกแล้วครับสำหรับข่าวกีฬาโดยเฉพาะผลการแข่งขันฟุตซอลชี้ชะตาทีมชาติไทยแน่นอนว่าจะอยู่หรือไปครับวันนี้คนกีฬาตัวจริงมารอแล้วครับสวัสดีครับคุณดุลพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอินศักดิ์คุณเสด็จครับ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับหน้ากีฬาของเราวันนี้แน่นอนครับเป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก
ครับ อืมฮึ
ครับ
รอบแรกหน้าสุดท้ายนะ
อ่า
อืมฮึเป็นไงครับ
ครับทีมชาติไทยรู้จักพาดหัวเลยฮะ
โอ้โห
ไทยตามไม่ทันพ่ายปารากวัย
ครับ
อืม
ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่า
อืมฮึ
เรานั้นมาเล่นดีเอาตอนหลังๆ
อื
ตอนแรกเนี่ยเสียประตูเร็วไปหน่อย
ม ครับ
โดนไปสามลูกเลยสิบนาทีเท่านั้นเอง
โดนสามเลยแล้วค่อยๆมาไล่ทำตาม
นะฮะ ต้องมาไล่ยิงนะครับก็ยิงได้แค่
ครับ
อืมฮึ
สองลูกก็แพ้ไปสองประตูต่อสามก็อย่างที่เห็นในภาพครับ
ครับ อืม
ภาพนี้ก็สุภวุฒิเถื่อนกลาง
ครับ
ครับ
นะครับเป็นศูนย์หน้าดาวยิงของเรานั้นก็กลับมาลงสนามได้
อืม
คือว่ามีอาการบาดเจ็บนะนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนแรกก็ดูว่าจะสามารถจะรับใช้ทีมชาติได้ต่อไปได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับในนัดสุดท้ายนี้ก็ยิงได้นาทีที่สิบเอ็ดนะครับ
อืมครับ ครับ อืมครับผม
ครับ
อีกคนนึงก็เจษฎาชูเดชก็ยิงได้นาทียี่สิบห้าแต่ก็ไม่ทัน
ครับ ครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้
พอจะได้ลุ้นไหมครับ
เราก็ยังมียังพอมีโอกาสเพราะว่าอีกคู่หนึ่งในในกลุ่มเดียวกันเนี่ยที่เตะพร้อม
อืม ครับ
คอสตาริกา
กันเนี่ย ฮะยูเครนถล่มคอสตาริกาไปหกประตูต่อหนึ่ง
ครับ อื ม
ทำให้ไทยกับคอสตาริกานั้นมีแต้มเท่ากันแต่ว่าผลต่าง
ครับ
ต้องดูเรื่องประตู
ประตูได้เสียเราดีกว่า
แล้วต้องไปวัดกันยังไงฮะ
อืม
เราเป็นทีมอันดับสาม
ครับ
ก็คือว่าเขาจะให้ทีมอันดับสามเนี่ยจากหกทีมเนี่ยเอาเข้าไปสี่ทีม
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
อ่าก็ตกไปสองทีมนะครับ
ครับ
เราจะเป็นสี่ทีมนี้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันตอนนี้ทีมที่เป็นอันดับสามก็คือญี่ปุ่นกับไทย
อืม
ครับ
เหลืออีกสี่กลุ่มยังแข่งขันไม่จบวันที่แปดที่เก้านี้นะครับอีกสองวัน
ครับ อืม อีกสองวัน
ต้องรอลุ้นให้จบทุกกลุ่มก่อน
อ๋อต้องลุ้นอีกสองวัน
ครับ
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 ต้องดูว่าเมื่อลุ้นทุกกลุ่มแล้วเนี่ยทีมอันดับสามของแต่ละกลุ่มเนี่ยไทยของเรานั้นจะติดหนึ่งในสี่หรือเปล่านะฮะก็ก็น่าสนใจครับก็ต้องเชียร์ล่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ครับช่วยกันเป็นกำลังใจ
ต้องเชียร์และแช่ง
<laughs>
<laughs> เชียร์และแช่งทีมอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็
คือพึ่งพึ่งฝีเท้าอย่างเดียวไม่พอต้องพึ่งโชคพึ่งโชคด้วย
ต้อง มีดวงด้วยคราวนี้
ต้องพึ่งดวงด้วยครับ